สวัสดีค่ะคุณดูวันนี้นะคะจะทำเป็น ASMR skincare กับ Makeup นะคะ ก็จะเป็นบวก mouth sound แล้วก็ ASMR mouth sound ก็คือเสียงปากแล้วก็เป็น ASMR พวกของอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ ไปกันเลย let's go คือนี้จะเป็นภาษาไทยนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนาะ ก็ไปกันเลย เริ่มแรกนะคะ แล้วก็จะ บำรุงปากด้วยอะไรสักอย่าง เอาความเป็นจริงแล้วมันเป็นโลชั่นเป็น ครีมทามือแต่ว่าเราจะเอามา บำรุงริมฝีปากนะคะ มันก็น่าจะพอได้อยู่แหละ นะคะ นี่ค่ะ เอามาประมาณนี้นะคะ ก็ทานิดนึงเพราะว่าครีมจะหมดแล้วเดี๋ยวแม่ด่า โอเคค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถูถูถู ก็ ทาเลยนะ แล้วก็สาเหตุที่เราไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เพราะว่าคือเราเคยทำไปแล้วเนาะแล้วแบบเราไม่ได้ใช้ คือเราใช้ไมค์แต่ว่าคือไมค์มันน่าจะพังก็เลยแบบมันเสียแล้วมันแบบมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ ต่อไปเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ สเปรย์อันนี้ทุกคนต้องเห็นทุกคลิปแน่นอน เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวฉีดใส่มือนะ รู้สึกค่ะโอเคค่ะทุกคน เลอะมาก เปียกมากอะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปจะเป็น makeup นะคะ makeup โอเคทุกคนก็จะเป็นการปัดขนตานะคะ ใช่ โอเคค่ะทุกคนหลังจากปัดขนตาเสร็จแล้วก็จะเป็นมัสคาร่า คือจะเป็นเครื่องเขียนล้วนๆเพราะว่าคือเราไม่มีเครื่องสำอางเนาะ โอเคค่ะทุกคน ลิปสติกค่ะลิป เป็นสีชมพูนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ปัดคิ้วนะคะเขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้วแบบเนี้ยโอเค โอเคค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็น พับแต่งหน้านะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ โอ้เป็น ASMR ที่ยาวพอใช้ได้นะ ประมาณ 3 นาทีนะ เดี๋ยวแถมเสียงสเปรย์ให้ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย